กรมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวมณฑลหูหนานแถลงสถานการณ์การท่องเที่ยวในช่วง สี่ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวที่มณฑลหูหนาน หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านคน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีรายได้จากการจำหน่ายบัตรผ่านประตู สองพันสามร้อยเก้าจุดสองเก้า ล้านหยวน ทั้งนี้แหล่งท่องเที่ยวระดับสูงสุดของประเทศจีนหรือระดับ ห้า เอ จำนวน สิบเอ็ด แห่งของหูหนาน ยังมีจำนวนนักท่องเที่ยวกว่า สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ล้านคน และมีรายได้จากการจำหน่ายบัตรผ่านประตู เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหก ล้านหยวน โดยในช่วงที่ผ่านมาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มณฑลหูหนานและแหล่งท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ ของมณฑลได้ออกมาตรการหลายอย่างเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเช่น ท่าอากาศยานนานาชาติหวงหัวนครซางชาได้เพิ่มเส้นทางการบินต่างประเทศมากขึ้น เขตหนานเย่ของเมืองเหิงหยางได้มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมการท่องเที่ยวและให้บริการศูนย์บริการการท่องเที่ยว ซึ่งการที่จีนเริ่มผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเปิดรับการเดินทางเข้าออกประเทศแบบค่อยเป็นค่อยไป ได้ส่งผลให้นักเดินทางหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยว ทำให้มณฑลหูหนานกลับมาคึกคักอีกครั้ง